ไปไกลเกินกว่าที่คนระดับ ระบอบทักษิณจะตามทัน เราถึงได้เห็น วิธีการออกอาวุธจากยุทธศาสตร์ของเขาเนี่ยสเปะสปะไงครับ ออกมาว่าจะปฏิรูปประชาชน ซึ่งถ้าพี่น้องไปดูว่าสภาปฏิรูปที่เขาออกมาเนี่ย มันก็แค่คณะกรรมการปาหีจะบอกว่าเป็นสภาปฏิกูลก็ยังได้เลย ซึ่งมันไม่มีอำนาจอะไรเลย มันแค่ศึกษา
รู้สึกจะไปซ้ำซ้อนกับ คณะสภาปฏิรูปของหมอประเวศวสี
ข้อสำคัญไม่มีอำนาจด้วย
ไม่มีอำนาจ
แล้วคุณอยู่ในลักษณะรัฐบาลรักษาการ
ทั้งที่
คุณทำอะไรผูกพันไม่ได้
สภาพัฒนามีอยู่แล้วมันซ้ำกัน
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือแค่คณะกรรมการชุดหนึ่ง ไม่เกิดผลอะไรกับประเทศชาติเลย
จะดึงให้มีการเลือกตั้งเท่านั้น
ครับ
พักสักครู่ครับ
แหกคอกฟอกข่าว
ผมเคยเป็นภูมิแพ้ครับ อยู่ใกล้สุนัขยังไม่ได้เลยครับแพ้ขนหลังจากดื่มเครื่องดื่ม Happy People Fresh เข้าไปแล้ว วันนี้ผมอยู่กับหมาได้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับไม่ได้นะ ไม่มองเขาทำไมไม่มอง หงอยเลย มีของดีใกล้ตัว ไม่ลองไม่ได้ครับ
น้ำยากันตองดียังไงให้คนกินเป็นคนพูดเอง ลองเอง
ลองเองถึงจะรู้
คนต้องลองเอง
1 นาที1 วินาที โอ้น้ำอัศจรรย์อันนี้มาช่วยผม ช่วยจริงๆอันเนี้ย
คุ้มไหม
คุ้มเพราะว่าค่ายาเราเดือนหนึ่งต้องเป็นหมื่นๆ
แล้วเป็นยังไงวันที่ถูกบังคับให้ดื่ม อร่อยเลยเหรอป่วยก็ไม่ป่วยบ่อย ภูมิแพ้ก็ไม่เป็นแล้วไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลแล้วเป็นไข้ก็ไม่ต้องเป็นแล้วตอนนี้ไม่ต้องหยุดเรียนเลยเหรอคะ
ใจไม่ออกแล้วก็จะแพ้เป็นภูมิแพ้ที่ว่าโดนฝุ่นอะไรก็คือละอองก็คือจะไม่ได้เลย มันจะไม่ได้หายทันทีละค่ะแต่ว่ามันจะค่อยๆหายค่อยๆหายมันจะดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะนะคะขอแนะนำไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ก็ดีเป็นรู้เป็นให้ไอก็เราก็ไม่รู้ว่าตัวเองว่าจะเป็นภูมิแพ้ท้องเจ็บอะไรเลยแบบว่ากลัวมากความไอเนี่ย หัวก็ไม่นอนดึกได้แล้วก็ปวดก็หัวก็ไม่ค่อยปวด
หนึ่งแหละภูมิแพ้ที่เป็นมานานกว่า 20 ปี
ภูมิแพ้นี่แน่นอน
สุขภาพดี ชีวิต ย่อมดีตาม
น้ำสมุนไพรก้านต่อ Happy People Fresh โทรศัพท์ 082 777 1915 085 111 8445 085 111 8513 081 667 2070 สุขภาพดีมีโชคให้ ต้อนรับปีใหม่ลุ้นโชคกว่า 100,000 บาท ประกาศผลผู้โชคดีเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาออกอากาศสดผ่านช่อง 13 สยามไทย ใครที่ยังพลาดโอกาสนี้ยังเปิดโอกาสให้สั่งซื้อในรายการกันสดๆ โดยผ่าน call center ในเวลาสุขภาพดีมีโชคให้ 1 คูปองต่อผลิตภัณฑ์ 1 ชิ้น คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ถ้าสั่งยกโหล 12 ชิ้น รับไปเลย 15 คูปอง ของรางวัลมีดังต่อไปนี้ สร้อยคอทองคำหนัก 1 บาท 2 รางวัล โทรศัพท์ iPhone 5s 1 รางวัล จักรยานติดเครื่องยนต์ครูเซอร์ 1 รางวัล จักรยานติดเครื่องยนต์ชอปเปอร์ 1 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท พบกันวันศุกร์ที่ 27 ธันวา เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา โอกาสสุดท้าย สุขภาพดีมีโชคให้
กิจกรรมดีๆอย่างนี้อย่าพลาดนะครับ วันนี้ ชม ช่อง 13 สยามไทย นอกจากได้สุขภาพที่แข็งแรงแล้ว ยังลุ้นรับรางวัลมากมาย
แหกคอกฟอก
ครับ
สรุปแล้วต้นเหตุแห่งความวุ่นวายต้นเหตุแห่งการเลือดตกยางออก ต้นเหตุแห่งการได้รับบาดเจ็บ
เสียชีวิต
ต้นเหตุแห่งการเสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือประชาชน ต้นเหตุแห่งการที่รถ ประชาชนถูกทำร้ายต้นเหตุที่ทำให้ผู้สื่อข่าว
อ๋อรถถูกทำร้ายนะ
ก็รถถูกตีเจ้าของรถถูกทำร้ายจะพูด
ถูกทุบ
ทำลายทำลายทำลาย
ทำร้ายใกล้ๆกันนะ
ทำลายทำลาย
พูดผิดหน่อยก็ไม่ได้
พูดผิด
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นอะไรกับ ยิ่งลักษณ์นะ
ไม่พอดีเขาเป็นห่วงท่านไง
ตกลงทั้งหมดที่เกิดจาก คุณทักษิณ
ฮะ
ระบอบทักษิณ คือตัวการเลยนะถ้าไม่มีระบอบทักษิณทุกอย่างมันก็จบแล้ว
ถ้าง่ายสุดก็คือรัฐบาลกกตต้องรับผิดชอบ
แต่ ก็ต้องขอบคุณทางกกต.อย่างน้อย ก็ยังตื่นรู้อยู่ แต่เสียดายก็คือคุณไม่น่าจะตื่นช้ากว่านี้เลย
เพราะฉะนั้นคนที่รับผิดชอบจริงๆก็คือกกต.กับยิ่งลักษณ์และก็คณะรัฐบาลของยิ่งลักษณ์
ปฏิเสธไม่ได้
คณะรัฐมนตรี
แล้วก็ทหารด้วย
ปฏิเสธไม่ได้เลย
ปล่อยให้ตำรวจ
ทหารรั
ไปเมาเหล้าตีชาวบ้านอยู่ได้ยังไง
บผิดชอบเป็น เขาเรียกเลเวลที่ 2คือจะไม่บอกว่ารับผิดชอบไม่ได้
อืม
อืม
ทหารก็ต้องรับผิดชอบในเลเวลที่2คือ ในฐานะที่คุณมีหน้าที่เนี่ยคุณมีอาวุธตามกฎหมายเนี่ย
แต่
คุณไม่ปฏิบัติ
คุณ
มาบอก
ตามนั้น
สามารถช่วยได้แต่คุณไม่ช่วย
นะแต่จะบอกนะว่า
อืม
ถ้าไม่มีทหารจะตายมากกว่านั้นผมเชื่อคุณ
แต่อันนี้
แต่ก็ไม่ควรทำ
ผมว่าท่านประธานท่าน พลเอกบรรณวิทย์ท่านชัดนะ ตอนที่โดนตีที่หน้ากระทรวงกลาโหมอะ
ถ้าโดนตีนะ
ท่านชัด
แต่ถ้าไม่เคยพูดนะ
แล้วท่านก็มาที่ กลุ่มอาสากลุ่มหนึ่งไง แล้วกลุ่มอาสาเขาไม่ไปช่วยไง แล้วท่านก็บอกว่าคุณช่วยผมไม่ได้เพราะว่าเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่นะแต่เพื่อมนุษยธรรมคุณเข้าใจไหม
ใช่
อืม
คนถูกทำร้ายเนี่ย คุณช่วยได้แต่ไม่ช่วยเนี่ย
ครับ
เรื่องมนุษยธรรมเนี่ยสะกดเป็นไหม
จะให้ทางบ้าน
ครับ
โทรเข้ามาตั้งหน่อยไหม
ประมาณสัก5 นาทีนะครับครับ
029602133
อ้าวกำนันสุเทพพูดพอดี
ถึง 34นะครับ อ้าวกำนันเทพพูดเหรอ
อ้าวถ้างั้น
ก็
เราให้กำลังสุเทพดีกว่านะครับ
เราก็ฟังกำนันสุเทพนะท่านผู้ชมนะอ้าว
แล้วก็เดี๋ยว
ครับ
ยังไงต่อก็ว่ากันอีกที
นั่นเราก็ลาเลย
ครับครับ
ครับ
นะครับลาแล้วนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับ ครับครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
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 แล้วก็ได้ยืนหยัดต่อสู้ โดยยึดหลัก สันติสงบอหิงสา แม้ว่าจะโดนฝ่ายเจ้าหน้าที่ กระทำ ด้วยความรุนแรงทั้งวัน ผมขอกราบคารวะพี่น้องจริงๆครับพี่น้องครับ ผมติดตามสถานการณ์ ทั้งวัน แล้วก็ พยายามประสานงาน ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องครับ ผม กังวลใจ ตั้งแต่วันแรกๆแล้ว ว่าเจ้าหน้าที่ ที่มีคนบ้า เป็นรองนายกรัฐมนตรี แล้วมารับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสอรสเนี่ย จะต้องใช้ความรุนแรงกับพี่น้อง มันพยายามทำทุกอย่าง เพื่อที่จะเอาใจทักษิณ จนกระทั่งได้รับความไว้วางใจให้ขึ้นมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจมากที่สุดในขณะนี้และผมเชื่อว่าคนบ้าอย่างนี้มันพร้อมที่จะทำร้ายพี่น้องประชาชนของเราได้ ผมถึงกังวลใจ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา ในวันนี้ เพราะว่าพี่น้องเราจำนวนหนึ่ง มีความรู้สึกว่า ไอ้การเลือกตั้งที่เขากำหนดขึ้นมาเนี่ย มันไม่ควรจะต้องมีการเลือกตั้ง มันจะต้องปฏิรูปประเทศให้ได้ซะก่อน แล้วถึงจะไปเลือกตั้ง ยิ่ง เมื่อคนของเราแล้วถึงจะไปเลือกตั้ง ยิ่ง เมื่อคนของเรา มวลชนของเรา ได้ไป ทำการประท้วง ที่หน้าสนามกีฬาดินแดง มา2 วัน แล้วก็ได้ แสดงออกถึงเจตนารมณ์ของประชาชนชัดเจน ว่าไม่ต้องการ เห็นการเลือกตั้งครั้งนี้เกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเลือกตั้ง มันก็เท่ากับว่าเป็นการฟอกตัวให้กับระบอบทักษิณเป็นการรับรองว่าระบอบทักษิณสามารถที่จะเข้ามาครอบครองประเทศได้ อย่างที่อ้างเสียงประชาชนข้างมากในที่สุด ผมเนี่ย ก็กังวลใจ ว่าถ้า พวกเราอยู่ต่อไป หลายวัน ไอ้สอรส ที่มีสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลคนบ้าเป็นผู้อำนวยการเนี่ย มันจะต้องหาเรื่องเล่นงานพี่น้องทั้งหลาย วันนั้น ผมจึงได้ ไปรับพี่น้องกลับ แล้วก็พา เพราะเขาเห็นกระบวนการรับสมัครเลือกตั้งคราวนี้เนี่ย มันไม่บริสุทธิ์มันไม่ถูกต้อง เพราะว่าไปรับสมัครกันตั้งตี 3 ตี 4แล้วแถม ยังมีหน่วยกกต.เคลื่อนที่ ออกไปตรวจเอกสารของพรรคการเมืองที่จะสมัครที่สน.ดินแดงซึ่งไม่เคยประพฤติกันมาก่อนและไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น จึงมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งครับ เขาตั้งใจจะไปยื่นหนังสือให้กกต.บอกว่าที่ทำอย่างนี้สองเรื่องเนี่ย ที่ไปรับสมัครตี 3ตี 4ตี 5แล้วก็ไปตรวจเอกสารกันนอกสถานที่รับสมัครเนี่ยมันไม่ควรถูกต้องควรจะหยุดแล้วก็ไปตรวจสอบอย่าปล่อยให้เดินหน้าไปในลักษณะอย่างนี้เพราะนี่เป็นเครื่องหมายชัดเจนว่าการเลือกตั้งคราวนี้ไม่บริสุทธิ์ไม่ยุติธรรมแน่นอน แต่ปรากฏว่า เมื่อพี่น้องไปถึงวันนี้ เขาก็ ถล่มพี่น้องทั้งหลายด้วยแก๊สน้ำตาตั้งแต่เช้า และยิงแก๊สน้ำตาใส่พี่น้องทั้งวัน ผมก็พยายาม ให้ ตัวแทนของพวกเรา ได้ไปดูแลพี่น้องทั้งหลาย พาพี่น้องกลับ พี่น้องส่วนใหญ่ก็ได้กลับ แต่ว่า มีพี่น้องอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่ง เห็นภาพในทีวี ที่สื่อเขาถ่ายทอด แล้วก็ด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่ถูกยิงด้วยแก๊สน้ำตาถูกยิงด้วยกระสุนยางถูกยิงด้วยกระสุนจริง ก็ตั้งใจที่จะไปช่วยพี่น้องประชาชนเหล่านั้น ก็เลยยิ่งทำให้ถูกกระทำหนักเข้าไปอีกเหมือนที่ขึ้นมาเล่าให้พี่น้องฟังบนเวทีนี้เมื่อสักครู่ ในช่วงเวลาทั้งวันวันนี้ครับ มันก็มีการปล่อยข่าว มันก็มีการ ส่ง ภาพ บางภาพออกมา เพื่อที่จะทำลาย ภาพพจน์ ของการเคลื่อนไหวของมวลมหาประชาชน เพื่อที่จะทำให้คนที่ไม่รู้ข้อเท็จจริง นึกว่าพี่น้องประชาชนของเรา เป็นพวกที่ ใช้ความรุนแรง ไม่ได้ต่อสู้ด้วยความสงบ แต่ว่าใช้อาวุธ พี่น้องทั้งหลายครับ ได้มีการเผยแพร่ภาพนี้ครับ คือภาพที่คนคนหนึ่ง ถือปืนสั้น แล้วก็ยิงใส่ ยิงไปทางไหนก็ไม่รู้แต่ภาพนี้ครับ พี่น้องดูภาพนี้นะครับ ในโลกออนไลน์วันนี้ ก็ได้บอกว่า นี่คือมวลชนของเรา แล้วมีอาวุธ แล้วยิงใส่ตำรวจ